이거 편 지
เอ้ย อันนี้อะไรนะ
데이지 family
ชามิน
차민
ชามิน Family
차민 family.
พวกเรากลุ่มคนเล็กๆ ที่จะคอย support ผลงานของน้องๆ ทั้งสองคนด้วยความบริสุทธิ์ใจ และจะคอยเป็นกำแพงกำบังในยามลมพายุพัดพามา
Wait, wait, wait.
พัดผ่านมา
I'm Siri, Siri, Siri.
เยอะเยอะ
I need a Siri.
เยอะ ขอบคุณแทนกามินจริงๆนะ วันนี้ที่แบบว่า
ขอบคุณค่ะทุกคน here, here, yeah.
น่ารักมากดอกไม้เต็มไปหมดเลย
Beautiful, beautiful, beautiful. My family, thank you so much. Thank you.
เดี๋ยวให้เขาแปลก่อน คือวันนี้เนี่ยผมมาขาย dry shampoo นะครับ ก็สำหรับตรงๆเลย ใครที่ไม่ชอบสระผมนะ อาจจะแบบว่าขี้เกียจสระผมนะ สมมติหนึ่งอาทิตย์เนี่ยบางคนสระทุกวันอ่านเดี๋ยวให้เขาแปลให้เขาอ่านให้ฟังก่อน
Oh my god.
เออ
Wow, thank you.
ว้าว
Thank you, ขอบคุณค่ะ Crazy.
เดี๋ยวผมอ่านต่อให้มา ก็คือจะคอยเป็นกำแพงกำบังในยามลมพายุพัดผ่านนะครับ พวกเราขอบคุณน้องๆที่สร้างรอยยิ้มความสุขให้ใจความสุขใจให้กับชีวิต ปลุกใจปลุกไฟในตัวเองสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ผมรักในรอยยิ้ม ชามิน จากด้อม Daisy Family ชามินนะครับผม
데이지 family.
ก็อย่าลืมนะครับผมทุกวันเสาร์เช้านี้ก็ส่งจดหมายมาได้นะครับผมส้มกับเป็กยุคนู้นไงเหมือนดิสนีย์ขับเลย <laughs> อย่าลืมนะครับน้องๆอยู่สิอย่าลืมนะครับน้องๆ
อย่าลืมนะครับน้องๆ
ใครที่ชอบดูการ์ตูนหรืออยากเขียนถึงผู้พี่สองคน ใครที่ชอบดูการ์ตูนหรืออยากเขียนถึงพวกพี่สองคน
ถึงพวกพี่สองคน
อย่าลืมส่งจดหมายมาได้นะครับ พี่แน็กและพี่กามินจะมาอ่านให้น้องๆฟังในทุกอาทิตย์นะครับผม
ผม
ขอบคุณจริงๆนะฮะ คิดถึงตอนเด็กเลย ใครเกิดทันบ้าง คอยังไม่หายดีนะครับ People ถามฉันว่า last night you kick
Yeah. You die?
ยังไม่ตาย
<laughs>
I'm okay แต่วันนี้หน้าผมดำหน่อยนะครับ ขออนุญาตฟื้นฟูหน้าอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมเป็นคนที่ตากแดดแล้วไปไวมาก ผมจะบอกให้นะครับ สิ่งที่ผมตื่นเต้นกว่า วันนี้คือขึ้นงานก็ตื่นเต้นเจอเพื่อนตื่นเต้นแล้ว เราได้รู้กันนะครับว่ากามินไม่มีเหงื่อนะครับ น่าจะไม่มีรูขุมขนนะถ้าให้ผมเดานะประมาณนั้น เพราะว่าคือไม่มีเหงื่อจริงๆนะครับ วันนี้คือผมขึ้นเวทีเนี่ยเหงื่อผมแตกเหมือนคนแบบว่าคนเปียกน้ำทั้งตัวมาเลย แต่ว่าคือผมก็พยายามมองเขาว่า ดูหน้าเขาดิยังเป็นแบบเดิมเป๊ะอยู่เลย ก็คือว่าเขาไม่มีเหงื่อนะครับผม ไม่ใช่ใส่ใจครับ ผมพยายาม จะหาทิชชู่มาฉวยโอกาสซับหน้าเขาแต่ว่าไม่มีเหงื่อจริงๆนะครับผมเลยเสียโอกาสนั้นไปนะฮะก็คือว่าไม่มีเหงื่อจริงๆขนาดแดดร้อนขนาดไหนก็ยังไม่มีเหงื่อนะครับ อันนี้พูดจริงนะเพื่อนๆไม่ได้พูดเล่นนะครับ มาเรามาฝึกอ่านกันต่อ คือ dry shampoo
คือ dry shampoo.
คือแชมพูฉีดผมแห้ง เอ้ยแชมพูแห้งฉีด